ขอความเร็วห้ามพลาดศึก Thailand Super Series 2021 นัดเปิดฤดูกาลยกระดับเกมเดือดในคอนเซปต์ To the Max พร้อมเซอร์ไพรส์เด็ดสุดสัปดาห์นี้ที่บุรีรัมย์แฟนมอเตอร์สปอร์ตไทยได้เฮกันอีกครั้ง เมื่อบริษัท Racing Spirit จำกัด ผู้จัดการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ รายการใหญ่ระดับอาเซียน เปิดฉากศึกประลองความเร็ว รายการ Thailand Super Series 2021 ภายใต้คอนเซปต์ To the Max สุดสัปดาห์นี้ ที่ช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งฝ่ายจัดนั้นเตรียมเดินทัพความมัน ด้วยเครื่องจักรความเร็วสูงหลากหลายรุ่นการแข่งขัน ตั้งแต่รุ่นเล็กสุดของรายการได้แก่ Thailand Super Eco ที่ยกระดับความตื่นเต้นขึ้นไปอีกระดับ กับปลายทางที่มีตำแหน่งแชมป์ประเทศไทยเป็นเดิมพัน ก่อนขยับขึ้นมาสู่รุ่น Thailand Super Production ความดุเดือดบนพื้นฐานความเป็นรถโรงงาน เพื่อส่งต่อความดุเดือดให้กับรุ่น Thailand Super Compact ด้วยสมรรถนะของเครื่องยนต์ที่สามารถปรับแต่งได้ภายใต้กฎการแข่งขัน ซึ่งในปีนี้มาพร้อมกับนักแข่งสุดเซอร์ไพรส์อย่างสิงห์นักบิด 2 ล้อ ฟิล์มรัฐภาควิไลโรจน์ที่เข้าร่วมดวลความเร็วในรายการ Thailand Super Series เป็นครั้งแรกอีกด้วย ขณะที่รุ่น Thailand Super Pickup นอกเหนือจากความมันในลีลาการซิ่งของนักแข่งระดับมือเก๋าแห่งวงการแล้ว ก็ยังมีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์รออยู่เช่นกัน กับการลงสนาม circuit ของอนุวัฒน์มณีอิน หรือหนุ่ยเป๋อสุพรรณขวัญใจสายทางตรง Drag Racing ก่อนส่งต่อให้รุ่นใหญ่ระดับเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร และ 2.0 ลิตร ที่มีทั้งระบบอัดอากาศ และไม่มีระบบอัดอากาศ ในรุ่น Thailand Touring Car ในฐานะออเดิร์ฟเบาๆ กระตุ้นความเร้าใจ เพื่อปูทางไปสู่main course ของรายการนำทีมด้วยรุ่น Thailand Supercar GTC ตัวแข่งที่แปลงร่างมาจากรถสปอร์ตสมรรถนะสูง ต่อเนื่องไปถึงรุ่น Thailand Supercar GTM ที่เต็มไปด้วยสปอร์ตคาร์ชั้นนำระดับโลก อัปเกรดมาสู่เวอร์ชั่นสำหรับสนามแข่ง โดยมีไฮไลท์สุดท้ายเป็นรุ่น Thailand Supercar GT3 ที่แฟนมอเตอร์สปอร์ตชาวไทยและทั่วโลก รอคอยความแรงจากรถแข่งพิกัด FIA GT3 โดยโรงงานผู้ผลิตเต็มรูปแบบ แฟนความเร็วสามารถเกาะติดความมันได้แบบติดขอบสนามผ่านทาง www.thailandsuperseries.net www.facebook.com/thailandsuperseries และ www.youtube.com/c/thailandsuperseries